กินน้ำมะเขือเทศดอยคำแล้วมันจะหน้าใสขึ้นจริงป่าวะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะแนทโตะ กระโดดเตะครับผม คือเราได้ไปอาบผิวชุบชูตัดตรงทุย โอ๊ยเจ็บ เล็บข่วน คือเราเล่น TikTok ครับทุกคนแล้วเราก็ไปเจอคลิปหนึ่งที่เขากินน้ำมะเขือเทศดอยคำ7วันแล้วหน้าเขาเห็นผลขึ้นจริงๆจริงๆเราก็รู้วิธีนี้มานานแล้วแหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริงเพราะน้ำมะเขือเทศดอยคำก็ไม่ใช่ถูกแล้วก็รสชาติขี้หมามาก <laughs> เขาพูดก็โคตรรุนแรงอะเราก็เลยแบบไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่ามันเห็นผลขึ้นจริงๆอะไรแบบนั้นก็กินทุกวันแต่ว่ามันมีพันทิปหนึ่งอะเขาบอกว่าเขากินแล้วมันหวาน มันอาจจะเป็น ที่แล้วแต่กล่องหรือเปล่านะฮะ เอาล่ะวันนี้ไม่พูดมากตอนนี้เราซื้อน้ำมะเขือเทศมาทั้งหมด2แพ็คนะครับท่านผู้ชม แพ็คละ58บาทใครมีที่ซื้อถูกๆก็เมนมาได้นะครับท่านผู้ชมเพื่อความเห็นผลอย่างชัดเจนเนี่ยเราจะมากินให้ดูทั้งหมด1สัปดาห์นะครับทุกคน1อาทิตย์เราจะกินทั้งหมด1อาทิตย์นะครับโดยที่เราจะไม่ ใช้ครีมอะไรเลยคือเราไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างอื่นเลยคือเราจะใช้ชีวิตแบบปกตินอนดึกตื่นเช้า <laughs> นะครับทั้งหมด1อาทิตย์แล้วเราจะดูว่าหน้าของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูไปทีละวันทีละวันทีละวันด้วยนะครับคือเริ่มกินวันที่1แล้วถ่ายวันที่2แล้วก็ค่อยกินอีกกล่องหนึ่งอะไรประมาณนั้นทุกคนให้ครบ7วันนะครับโอเคก่อนอื่นเรามาตรวจสอบสภาพหนังหน้าของเราเลยแล้วกันแต่ว่าเราขอไปล้างหน้าก่อนทุกคนเพราะตอนนี้เราทาแป้งมาเราไม่รู้ว่าเราจะทาเพื่ออะไร ทั้งที่กูต้องถ่ายคลิปกูยังต้องทาเอาแหละขอไปล้างหน้าก่อนทุกคนแล้วมาส่องรูขุมขนอันละมุนนีของเรานะครับผมเอ้ยดูกันว่าจะเจอตูดเด็กหรือเจอตูดดวงจันทร์เนาะ ให้ดูแค่นี้พอเพราะว่าอับอายไข่ขี้หน้าเขามากๆเลย <laughs> คือแบบมองไกลแล้วมันดูหน้าเนียนนะแต่พอมองใกล้ๆแล้วมัน งุ้งยิ้มงุ้งยิ้มมากเลยทุกคน นี่สภาพหน้าตอนนี้เห็นไหมมันจะมีรอยด่างรุ่มด่างดำนะครับท่านผู้ชมโอเค วันนี้วันแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกล่องแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชม มาเร็ว กล่องแรก นี่น้ำมะเขือเทศแท้ 100% ดอยคำนะครับเขาไม่ได้จ่าย อีฉันจ่ายเต็มจำนวนเลยนะครับเขาไม่ได้จ่ายเลยนะครับเพื่อคอนเทนต์ฉันทำได้ทำคอนเทนต์ก็ไม่เคยได้เงินเลยจาก YouTube คือไม่ได้ตัดพ้อหรือท้ออะไรเลยนะแต่ว่าโดเนทมาได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทิ้งเลขบัญชีไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ตื่นเต้นอ่ะเคยกินแล้วจะอ้วกอ่ะ ก็ไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ใช่รสชาติที่เขาจะกินกันนะ หรือว่ามันแล้วแต่กล่องวะแต่ละกล่องรสชาติไม่เหมือนกันเลยเนี่ย เราเป็นคนที่เมื่อก่อนไม่กินน้ำมะเขือเทศไว้ทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าขมมันจะอ้วกแต่ว่า รอบนี้กินแล้วก็ปกติทุกคน กินหลังแปรงฟันกินง่ายขึ้นจริงๆทุกคนเพราะว่า มันจืดมันหมดเลย <laughs> วันที่3นะครับทุกคนไม่กินตอนคืนแทน หมดแล้วทุกคนทำไมรสชาติมันเลยยีบกว่าเดิมวะ ก็คือกินข้าวกินขนมอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลืมกินดอยคำ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วทุกคน กินกันคือกินไม่เคยเป็นเวลาเลยอะ ตอนนี้กินมันเป็นน้ำผลไม้ธรรมดาแล้วอะความสยิวกิ้วมันหายหมดละ ทุกคนเคยเนี่ยมันครบ7วันอ้าวกูถ่ายผิดด้าน ทุกคนเคยเนี่ยมันครบ7วันแล้วนะคิดว่าหน้าตาเราเป็นไง ก็ปกติ <laughs> แต่จริงๆเราก็เพิ่งกินกล่องที่7ใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันคือเดี๋ยวค่อยไปปิดคลิปพรุ่งนี้นะฮะว่าหน้าตาเราดีขึ้นหรืออะไรยังไงคือตอนนี้หน้าสดนิดหนึ่งเพราะว่ามันเที่ยงแล้วทุกคนมันก็ร้อนใช่ไหม โอเคทุกคนเราก็กินครบกันไป7กล่อง7วันกันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวันที่8อันนี้คือเราไม่ได้กินคือจริงๆอะมันมี8กล่องแต่ว่าอีกกล่องนึงอะไม่รู้ใครกินไปทุกคนก็เศร้ามากตอนนี้เดี๋ยวต้องเป็นเชอร์ล็อกโฮมตามหานะครับทุกคนเพราะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเดี๋ยวเรามาดูหนังหน้าของเราเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง หน้าเฮียหนึ่ง หน้าเฮียหนึ่ง โอเคเป็นไงทุกคนคงจะเปรียบเทียบแบบโดยสายตาเปล่ากันพอได้แล้วนะครับว่ามันแตกต่างหรือไม่แตกต่างยังไงแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยถ้าเกิดไปถ่ายใกล้ๆแบบนั้นนะมันดูไม่แตกต่างเลย สำหรับเรารู้สึกว่าหนึ่งคือสิวไม่ขึ้นอันนี้คือเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ใช้สครับเราไม่ทาครีมเราใช้ชีวิตแบบเสเพกินทุกอย่างกินดอยคำเสร็จก็ไปกินกาแฟกินช็อกโกแลตกินขนมหวานกินคอนเฟกกินข้าวกินทุกอย่างที่มันอมน้ำมันและหวานนะครับคือเป็นของโปรดเราถึงมาเลยเรากินแบบปกติแล้วทุกคนแล้วก็เราไม่ได้ดูแลอย่างอื่นแบบ จริงๆจังๆเลยนะครับเท่าที่เราสังเกตก็คือหนึ่งเลยสิวไม่ขึ้นเว้ยทุกคนรอยสิวอะมันจางลงมากเลยเว้ยทุกคนเราไม่อยากจะทำให้ตัวเองดูคิดไปเองอะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบตอนที่เราใช้ครีมอะใช้ครีมแล้วสิวขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่าแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าผิวมันดูดีขึ้นแต่ว่าอยู่ในขอบเขตที่แบบต้องใช้เวลานะครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับจำนวนเงินเนี่ยดอยคำ2กล่อง3กล่องก็สามารถซื้อครีมทาเป็นอาทิตย์ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม คือแบบเหมือนรีวิวตามภาษาคนขี้งกอะในส่วนของราคาเนี่ยถึงมันจะเหมือนจะเป็นน้ำผลไม้แต่ว่ามันก็เฮ้ยทำไมกูขี้งกจังวะ ทำไมขี้งกจังวะ ทุกคนนั่นแหละดอยคำก็คือดอยคำอะราคาช่างหัวแม่งเถอะเอาเป็นว่า ดีไม่ดีดีเร็วดีช้ายังไงท่านผู้ชมน่าจะตัดสินกันเองได้นะครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแต่สำหรับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันโอเคทุกคน มีความแอ๊บแบ๊วเป็นไงมีความแอ๊บแบ๊วมันโอเคทุกคนเราเคยไปอ่านพันทิปนะเขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยแต่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเพราะว่าเราค่อนข้างจะท้องผูกเลยด้วยซ้ำคือ เราไม่ขี้เลยทุกคน พูดคำว่าขี้ลง YouTube โคตรเท่เลยกูนะผู้ชายเพย์บอยก็อย่างเงี้ยทุกคน โอ้ยแมนแมน ข้อครหากังขาของดอยคำคือรสชาติท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าเคยกินดอยคำไหมแล้วเคยกินแบบเราที่ว่ากินยาวๆเลยอะไรแบบเนี้ยแม้แล้วรสชาติมันเป็นยังไงเพราะสำหรับเนี่ยรสชาติมันหมาไม่แดกมากๆเลยทุกคนแต่ว่าพอกินไปเรื่อยๆเรากลับรู้สึกว่าเหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปอะสำหรับวันนี้ไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะแต่ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนกัน แต่ว่าคอมเมนต์ด่าด้วยนะครับอยากโดนด่าอยากโดนด่าบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย